เอาบรรยากาศ เฮ็ดข้างถั่ว ถั่วฝักยาวค่ะ มื้อนี้ขึ้นค้างแล้วค่ะ มื้อนั้นเฮ็ดกำลังเฮ็ดหุ่นอยู่ เอาหญ้าออกเนาะ แต่มื้อนี้ก็ให้ขึ้นค้างแล้วค่ะ ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะ พุ่นน่ะ บัดนี้เอาเสียกมัดแล้วค่ะ แผนกถ่ายคลิป เอาเชือกมัดแล้วก็สิ อ่า เอาไม้ขึ้นข้างบนเนาะค่ะ ไม้พาดข้างบน แล้วก็ตะข่ายโยงเนาะค่ะ บ่แม่น เออ แล้วก็เชือกโยงค่ะ บ่แม่นเพิ่นซื้อตะข่ายดอก เพิ่นเอาเชือกโยงเอา นี่แหละ มื้อนั้นมาเฮ็ด เอาหญ้าออกค่ะ มื้อนั้นต้นน้อยๆหนึ่งแม่นบ่ มื้อนี้ขึ้นค้างเรียบ มื้อนี้สิขึ้นค้างแล้ว วันนี้สิขึ้นค้างแล้วค่ะ ทุกคน คนขยันเนาะ บ่มาแค่มื้อวันพุธนั่นก็มาอยู่ค่ะ วันพุธ โอ้ วันพฤหัส วัน วันอังคาร วันอังคารค่ะ เห็นบ่คะ โอ้ วันพุธนั่นแหละที่มา วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ ขึ้นค้างแล้วค่ะนี่ อันนี้เป็นถั่วพุ่ม อันนี้ถั่วพุ่ม อันนี้เป็นถั่วพุ่ม อันถั่วอิหยังก็เอิ้น อันนี้ถั่วปีเฮานะคะ แต่เป็นสีม่วง ตัวมันออกสีม่วงแล้วเด้อค่ะ <coughs> เดี๋ยวจะเป็นฝักสีม่วงเด้อค่ะนี่ อันนี้สี่ หกแถว โอ้ ไม่ ไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคือกันค่ะ อันนั้นก็หก อันนั้น อันนั้น หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนั้นแปด เนี่ยนะคะ ที่เอาหญ้าออกมื้อนั้นแหละ งามไวค่ะ พนักงาน อันนี้แผนกถ่ายคลิป กำลังขึ้นข้างค่ะ มัดแล้วแล้วสิพากันเอาไม้ขึ้นข้างบน เวลาปลูกบ่ได้บ่ได้มาเจอตอนปลูกจักเที่ย มีแต่ตอนขึ้นแล้ว เพราะว่าสองสามมื้อมาเที่ยหนึ่ง ก็ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ